ท่านประธานที่เคารพกระผมณัฐวุฒิ กองจันดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชาวบ้านเลือกมาจังหวัดหนองบัวลำภูเขต3พรรคเพื่อไทยขอหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1ครับเนื่องจากวัดสุวรรณารามซึ่งเป็นศูนย์พักคอยประจำอำเภอสุวรรณคูหาประสบปัญหา ในการกำจัดขยะติดเชื้อกระผมจึงอยากจะขอฝากไปยังทางสำนักพระพุทธศาสนาและกระทรวงสาธารณสุขได้โปรดพิจารณาก่อสร้างเตาเผาไฟฟ้าหรือเมรุไฟฟ้าเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยครับเรื่องที่2ครับเนื่องจากถนนอบจ.สายบ้านโคก บุญทันคลองเจริญโคกนกตำบลสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ขออภัยครับตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับ พังชำรุดเสียหายหนักมากครับโดยเฉพาะบริเวณบ้านคลองเจริญบ้านโคกนกครับซึ่งปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนร่วมกับพระภิกษุสงฆ์ได้ ออกเงินกันซื้อปูนซื้อหินไปซ่อมแซมแล้วบางส่วนครับกับผมจึงอยากจะขอฝากไปยังทางกรมส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งท่านได้รับการสนับสนุนจัดสรรงบประมาณทั่วไปอยู่ปีละ100 กว่าล้านบาทครับท่านช่วยแบ่งงบประมาณเพื่อไปช่วยพี่น้องประชาชนดังกล่าวด้วยครับอย่าให้พี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีแล้วต้องมาเสียเงินเสียแรงและเสียความรู้สึกที่ต้องมาทำงานที่อยู่ในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านอีกเลยครับ เรื่องที่3ครับขอให้กรมทางหลวงซ่อมแซมไฟฟ้าส่องแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข210บริเวณหน้าร้านแม่ย่าลาบเป็ด ตลาดนัดคลองถมอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูด้วยครับขอบคุณครับ